คะน้า ริญญารัตน์ ฟาดอโหสิกรรมโดนโรคจิตคุกคาม ดูถูกขายตัวลั่นไม่หยุดจ่อดำเนินคดี เรียกว่าอยู่ดีๆก็งานเข้าสำหรับนักแสดงสาวช่อง 7 คะน้า ริญญารัตน์ หลังเจอโรคจิตไดเรกและคอมเมนต์แนวคุกคามมาหาเจ้าตัวหลายครั้ง จนล่าสุดเจ้าตัวจะไม่ทนอีกแล้ว แคปรูปภาพและคอมเมนต์คุกคามลงในไอจีพร้อมแคปชั่นเด็ดว่า เคยเจอ DM โรคจิตส่งมาหลายรอบ คอมเมนต์แนวคุกคามหลายรอบ เราก็มองผ่านตลอด ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคนประเภทนี้เลย ไม่มีค่าเลย ขยะ แต่ที่เราโพสต์อันนี้ เพราะเรารู้สึกเรารำคาญมาก เราเห็นเขาก็ทำพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้กับดาราผู้หญิงหลายคน เปลี่ยนชื่อ IG ไปเรื่อย ไม่กล้าแม้กระทั่งจะใช้ชื่อจริง ต้องขอโทษเกรทด้วยนะ ที่เราแคป IG เกรทติดมา เพราะโรคจิตคนนี้เขาไปคอมเมนต์ถึงเราด้วยคำพูดต่ำๆ คำพูดดูถูกผู้หญิง และดูถูกอาชีพนักแสดง อยากฝากไปบอกอีกเรื่องนะคะ ผู้หญิงสมัยนี้เขาสวยและเก่งกันหมดแล้วค่ะ มีสมองค่ะ หาเงินใช้เองได้ ปลแต่ถ้าไม่หยุดคุกคามเราอีก เราจะสืบทุกทาง ทำทุกอย่างเพื่อหาตัวคุณให้เจอ และจะดำเนินคดีกับคุณให้ได้ อยากทำให้สังคมได้เห็นเป็นตัวอย่างบ้าง ซึ่งงานนี้ทางด้านสาวเกรทเข้ามาคอมเมนต์ว่า โคตรแย่ ทั้งลบทั้งบล็อก ก็ยังมาทุกช่องทาง มาไม่หยุด บังคับให้ขายอยู่ได้ นอกจากนี้เหล่าบรรดาแฟนคลับยังเข้ามาคอมเมนต์ต่ออีกว่า ให้สาวคะน้าดำเนินคดีให้ถึงที่สุด